สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 6,000 บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 160-180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ 33 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกางเกงยีนผู้หญิงขาสั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะเอาจริงๆไม่เหมาะกับหน้าไหนแล้ว
ยังไง
ต้องหน้านี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ต้องบ้านเราเท่านั้นลูกค้าค่ะใส่ขาสั้น
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้แนะนำเลยนะคะยิ่งเป็นกางเกงยีนนะคะลูกค้าจะขายเมื่อไหร่ก็ได้เป็นแฟชั่นที่ไม่เคยเอาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าพูดถึงกางเกงยีนขาสั้น ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะหน้าไหนๆนะคะ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงเราต้องมีนะคะ ลูกค้าและยิ่งที่สำคัญนะ ช่วงนี้อากาศร้อน ลูกค้ายีนขาสั้นเหมาะมาก ลูกค้าจ๋าใส่ลำลองก็ได้นะ ใส่เที่ยวค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้แฟชั่นคละแบบมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอวต่ำนะคะ เอวสูง ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นแต่งขาดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีมาเหมือนกันที่เป็นของ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น Uniqlo พับขาขึ้นนิดนึงแล้วก็เป็นเอวยืดเอวอย่างยืดเอ่ว smock นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้น่ารักมากของ
จ้ะ ป้า ค่ะ ใช ค่ะ
Uniqlo นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
เรื่องแบรนด์ก็แล้วแต่เนาะถ้าคะมานะคะลูกค้าจ๋ามากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด
อันนี้แก๊ปค่ะ
A นะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ 5-15% ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 33 บาทโดยประมาณการนะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ อาจจะขายตัวละ 8-9 ก็ได้ 2 ตัว 150 ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าจ๋าพี่นางอันนี้ขายได้แทบทุกตลาดเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตลาดออนไลน์ก็ขายได้
ได้ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าตลาดทั่วไปตลาดนัดตลาดสดนะคะลูกค้าจ๋าตลาดที่มีหน้าร้านนะขายได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงยีนขาสั้นนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ต้นทุน33 บาทขั้นต่ำก็ประมาณตัวละ80เอาแต่ถ้าใครอยากได้ต้นทุนลดลงกว่านี้นะคะลูกค้าจ๋าซื้อเลย4กระสอบเรามีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยแต่ถ้าใครอยากลดลงกว่านี้อีกนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเลย10กระสอบค่ะเรามีราคาลดทุกลูกราคาส่งทุกลูกไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของวันนี้เราขอทิ้งท้ายด้วยกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ หลากหลายแฟชั่นอยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าแต่งขาดนะ มีทั้งแบบว่าเอวสูง มีทั้งแบบว่าอะไรนะ หลากหลายอยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าที่สำคัญนะ ต้นทุน 33 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วประมาณ 33 บาทต่อตัวเท่านั้น
ค่ะ
ดูค่ะอุ้ยพี่นาง เป็นผ้ายีนเดนิมแบบนี้ก็มา
อุ้ยสวย
แต่งน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มา
จ้า
ลูกค้าค่ะเอวสูงเอวต่ำคะมาเลยนะ แล้วแต่กระสอบว่าตัวไหนกระสอบไหนจะเอวสูงเยอะกระสอบไหนเอวต่ำเยอะ
ค่ะ จ้า
แต่เราขายได้ทั้งสองเอวนะจริงๆนะคะลูกค้าจากกลุ่มตลาดเนี่ยเขาใส่ได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะยิ่งเป็นงานกางเกงยีนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะน่ารัก
เนี่ยเหมาะมากเลยนะลูกค้าแล้วได้ทุกวัยด้วยลูกค้าสังเกตดูนะผู้หญิงทุกท่านเลยนะชอบใส่กางเกงยีนขาสั้น
เนาะ ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ต้องมีอ่ะยังไงก็ต้องมีติดบ้าน
ใช่ คือจะใส่กับเสื้อยืดก็ได้เสื้อกล้ามก็ได้ซ้ายเดี่ยวก็ได้หรือใส่ซับกับชุดเดรสอีกทีก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าคือคำว่ายีนขาสั้นน่ะลูกค้าเรียกหรือจะเรียกว่ากางเกงขาสั้นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าต้องมีกันทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้ายีนหรือว่าจะเป็นผ้าอื่นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆนะยีนขาสั้นตัวนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครขายงานผู้หญิงอยู่แล้วนะคะแนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำนะใครชอบกระสอบนี้เอฟกระสอบนี้ใครชอบกระสอบใหม่รับกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะสวยๆเลยไอ้ตัวนี้น่ารักเนาะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว
เป็นเอวยืดข้างหลังค่ะลูกค้าค่ะแต่งดีไซน์มีเชือกเข็มขัด
ค่ะ นะ
เข็มขัดเป็นเชือกนะคะลูกค้าจ๋าเล็กๆอ่ะของแก๊ปค่ะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์ลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆบางทีหยิบมานี่ป้ายเขาอยู่ตรงขาบ้างตรงเอวบ้างไม่ค่อยได้ดูเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้องไปดูละเอียดอีกทีนึงตัวนี้สวยเลย
อ่ะ ใช่แล้วอ่ะ
เป็น เล่นกระดุมแล้วก็เป็นเอวสูง
วิน่ะสวยอ่ะ
มีกระเป๋าหน้าด้วยน่ารักเนาะ
หน้าหรือหลังหน้า
กระเป๋าหน้า
วิแต่สวยนะ
น่ารัก
แฟชั่นดีนะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้าสนใจกระสอบนี้
ใช่ค่ะ
CF ได้ค่ะ 6,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 โลลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบจำนวนชิ้นนะคะเป็นเพียงประมาณการ 160-180 นะคะลูกค้าจ๋าเน้นที่น้ำหนัก 45 โลดูรีวิวนี้แล้วชอบทรงประมาณนี้ชอบสไตล์ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF กระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องไซส์ก็
ลูกค้าตัวนี้ค่ะ
วิน่ารักเนาะ
น่ารักเนาะ
ไซส์ก็ไซส์บ้านเราเนาะพี่นาง
ใช่ค่ะ
ไซส์คือสาวเอเชียนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ
ค่ะ
S ประมาณ M นะคะ
ใช่
มี L ติดมาบ้างนะนี่ก็
ค่ะ
L นะคะลูกค้าจ๋าติดมาด้วยนะคะติดมาด้วยนะส่วนใหญ่จะประมาณ S M L นะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้าได้ทุกวัยของคุณผู้หญิงเรานะคะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นวัยนักเรียนนักศึกษา ออฟฟิศทำงานค่ะลูกค้าจ๋าหรือใครที่ชอบแบบว่าใส่กางเกงยีนนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยพี่ก็คนหนึ่งอ่ะที่ชอบใส่กางเกงยีนขาสั้น
เนาะ คือแต่งตัวง่ายนะ
มันใส่สบายใช่แล้ว match กับอะไรก็ได้นะ
แต่งตัวง่าย ใช่ค่ะ
match กับเสื้อยืดก็ได้
อ่ะได้
กล้ามก็ได้
เชิ้ตก็ได้
ก็ได้
แฟชั่นก็ได้
ก็ได
นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยสำหรับงานกางเกงยีนนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
้ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะอย่างที่แจ้งนะคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% นะคะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะมียีนขายาวเด็กไหมคะ มีค่ะลูกค้าจ๋ามีงานไอทีนะคะลูกค้าจ๋ามีงานไอที
อ้าว มีเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะทัก inbox เข้าหาแอดมินได้หรือติดต่อหาพนักงานโดยตรงได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะใครที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้า CF หมวดนี้ไปก่อนได้นะคะเป็นงานกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าแฟชั่นหลากหลายหลากหลายสไตล์อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ได้ค่ะซื้อเยอะลดเยอะค่ะเหมือนเดิมค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ
ค่ะ
20,000 นะคะได้เป็นสมาชิกด้วยฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นของเดือนพฤษภาคมค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นราคาพิเศษลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะบางกระสอบลดไปเลย
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
1,500 บางกระสอบลดไปเลย 2,000 บางกระสอบลดไปเลย 3,000 นะลูกค้าจ๋าแล้วแต่หมวดแล้วแต่รายการแต่ก่อนอื่นลูกค้าจ๋าต้องเป็นสมาชิกก่อนเป็นสมาชิกไม่ยากค่ะซื้อสินค้าครบ
จ้ะ
20,000 นะคะถ้าเป็นสินค้าราคาปกติไม่รวมโปรโมชั่นนะเรามีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ
1,000 บาทนะคะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะแต่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบสินค้าราคาสมาชิกอยู่แล้วนะคะสามารถซื้อรวมกันได้ครบ 20,000 ได้นะคะได้เป็นสมาชิกเลยไม่มีวันหมดอายุไม่ต้องรักษายอดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้น้ำรู้ไหมพี่ฟังเป็นแบบเหมือนน้ำขายประกันเลย
อะไรจ๊ะไม่ต้อง ไม่แบบไม่หมดอายุใช่ปะ
ใช่ ไม่อะไรนะ
แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดด้วย
ไม่ต้องตรวจสุขภาพ
ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ เหมือนแบบฟังคร่าวๆเหมือนน้ำขาย
แต่เราก็ไม่ต้องตรวจนะเราไม่ต้องตรวจเป็นสมาชิกเราไม่ต้องตรวจ
เป็น ไม่อันนี้คือสมาชิกของเราไม่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ต้องตรวจสุขภาพนะลูกค้า
อ๋อไม่สุขภาพ ไม่ต้องตรวจนะคะ
เป็นสมาชิกกับบังไม่ต้องตรวจสุขภาพ
เดี๋ยวอาชีพเสริมจะไปขายประกันแล้ว
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาแบรนด์แท้แบรนด์เทียมไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าเขาเรียกว่าความสั้นประมาณแบบเหนือเข่านะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะสั้น ประมาณสั้นเสมอหูเนาะลูกค้าก็มีมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะแต่น้ำว่ากระสอบนี้สั้นกำลังดีนะ
ใช่
กำลังดีกำลังสวยแล้วก็มีเป็นแบบว่างานแฟชั่นด้วยนะคะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักก็มีมาเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นแต่งโครงแต่งขาดนะคะลูกค้าก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ แต่ว่าไซส์พี่ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะ
เนาะไซส์พี่นางเยอะเลย
มาหลายตัวเลยนะ
ประมาณ SM
ใช่ลูกค้าอุ้ยตัวนั้นโอนาวีของตัวเองอ่ะ
โอนาวีเหรอคะพี่นางอย่างที่ลูกค้าอย่างที่แจ้งลูกค้าเลยว่า
ใช่แล้ว ไม่ได้ดูแบรนด์
ไม่ดูบ้างไม่ดูบ้างอากาศร้อนร้อนเนาะ
ร้อน ลูกค้าร้อนไหมคะลูกค้าจ๋า
ร้อนมากอยากเอาจริงอยากตอนนี้อยากเปลี่ยนกางเกงใส่ยีนขาสั้นมากเลย
ถกกางเกงข้างใน
ร้อนจังเลยนะอยากใส่ยีนขาสั้นเลยอะ
ถกกาง ถกกางเกงออกแล้วใส่เป็นยีนขาสั้นแทน
เนาะจริงๆถ้าทำได้ก็จะทำนะ แต่ว่ามันก็จะไม่สุภาพไม่สุภาพแต่ว่าลูกค้าจ๋าใครที่ซื้อไปขายนะก็ขายได้ตลอดเลยนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะสำหรับขาสั้นนะขายดีเลย
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นยีนก็ได้
จ้ะ
หมวดก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกีฬาขาสั้นตรงนั้นก็ขายดีเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรั้บใครที่อยากได้งานขาสั้นไปขายนะคะอุ้ยโอนาวีสีขาว
ได้ ใช่แล ว ใช่ค่ะ ป๊าบสีขาวก็สวยนะ
สวยค่ะ สวยนะ
ลูกค้าเป็นยีนสีขาวก็สวยนะใส่กับอาวุธซาร่าสีขาวจ้ะ แล้วเป็นทรงเอวยืดแล้วก็เอวสูงด้วยตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าสีขาว
สวยเลย
เนี่ยลูกค้าอุ๊ยเขาเป็นสม็อกข้างหลังนะตัวนี้เอวยางยืดสม็อกข้างหลังดึงได้นะคะทำเป็นเอวสูงก็ได้นะลูกค้าเป็นทรงเอวสูงมาเลย
ได้อ๋อ เก็บพุงด้วยนะเอวสูงอ่ะ
ได้ นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะสนใจกระสอบนี้ CF ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยอันนี้นะคะลูกค้าขออนุญาตนะคะรีวิวประมาณการน้ำจะประมาณการหรือน้ำจะไปหมดเลยคะ
ไปหมดก็ได้นะพี่นะคะ
ไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ไปหมดก็ได้ค่ะพี่นะคะ
พี่บ้านก็พี่ก็จะว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ตัวลูกค้าจะได้เห็นทุกตัวนะคะใครที่รับกระสอบนี้
ใช่ ใช่แล้ว
หน้าตารีวิวครบทุกตัวหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะมีเป็นยกกระสอบไปเลย
เดี๋ยวใจเย็นก่อนอันนั้นคือต้องยกกลับบ้าน
ต้องยกกลับบ้านลูกค้าต้องซื้อนะ
ยกกลับ
อ่ะลูกค้าจ๋าปลายหอยแบบนี้ก็มีติดมานะคะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาค่ะลูกค้าแฟชั่นหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์อยู่ในนี้เน้นเป็นเนื้อผ้ายีนอาจจะมียีนสีอื่นติดมาบ้างนะจ๊ะ
ใช่ค่ะบางตัวเขาเป็นทรงคล้ายๆกับมีกระโปรงแปะหน้าด้วยนะ
ค่ะกางเกงกระโปรง
เป็นกระโปรงแปะหน้าแต่ยังคงเป็นกระโปรงยังคงเป็นกางเกงนะยังคงเป็นกางเกงแต่เขามีแบบเป็นผ้ากระโปรงแปะหน้าก็มีนะคะเป็นแฟชั่นของเขา
กระโปรง ค่ะ กระโปรงค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นแฟชั่นที่น่ารักดีอ่ะ
จ้ะ
น่ารักดีสำหรับใครที่แบบว่าอยากใส่กระโปรงในนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่โอ้โหอันนี้
อะไรโอ้โห
ป้ายแบบว่า
ผ้าแข็งเป๊กมาเลย
โอ้โหอันนี้แบบตีหัวแตกเลย
ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
อันนี้ใหม่แข็งไป
แข็งไป แข็งไปแข็งไป
ลูกค้าป้ายใหญ่มากใครไม่มีป้ายแต่เราป้ายเด้อลูกค้าป้ายใหญ่มากลูกค้าจ๋า
โอ้โหป้ายใหญ่มาก ป๊าด
ป๊าบ
อันนี้คือจดงานได้เลยนะนี่ใหญ่ขนาดนี้
เหมือนโน้ต
เหมือนโน้ตแบบโน้ตอย่างหนึ่งเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ45 โลราคา 6,000 บาทจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 160-180 ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ33 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะไปตามมี2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ